สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายจากเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเต้ากับพี่ต่อยจะไปกินกาแฟกันบนดอยนะคะ เราจะไปเส้นสะเมิงนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านที่เราตั้งใจจะไปอยู่2แห่งนะคะ ก็คือที่อุทยานล้านนานะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือกฤษดาดอยค่ะ ทริปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
พอถึงจุดเลี้ยวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตำบลหนองควายอำเภอหางดงเชียงใหม่นะคะ เส้นทางสะเมิงก็เริ่มตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในอุทยานล้านนารีสอร์ทแล้วนะคะ พอเข้ามาที่รปภ.นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่เขาก็จะมีการให้เราเซ็นชื่อนะคะ ตั้งแต่หน้าประตูนะคะ แล้วก็วัดไข้ค่ะ พอเข้ามาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีลานจอดรถให้อย่างนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะคะ แล้วก็มีลำธารด้านโน้นค่ะ เดี๋ยวเต้าพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีเรือนให้นั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งริมลำธารค่ะ ช่วงนี้น้ำอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่บ้างค่ะ แล้วก็มีน้ำตกตรงด้านโน้นนะคะ ส่วนเรือนที่ขายกาแฟจะอยู่ด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเต้าจะพาไปดูโซนริมน้ำนะคะ เขามีชิงช้าในน้ำด้วยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นลำธารธรรมชาตินะคะ ทางให้ลงไป แล้วก็สามารถไปเล่นน้ำในลำธารได้ค่ะ นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ Valley Coffee ค่ะ ก็ในส่วนของตัวเรือนนี้ก็คือที่ที่เราจะสั่งกาแฟนะคะ แล้วก็เราก็ไปเลือกที่นั่งได้ด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนิดนึงค่ะ ข้างในที่นี่นะคะ เดิมเขาก็เป็นแค่ที่พักนะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดร้านกาแฟนะคะ ซึ่งก็เหมือนเป็นธุรกิจหลักอันหนึ่งของเขาไปเลยนะคะ พาไปดูข้างในกันค่ะ จากร้านกาแฟนะคะ ซึ่งอยู่ด้านโน้นนะคะ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นอาคารที่พักค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นลานกิจกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาพักเยอะๆนะคะ จะมีการแสดงอะไรตรงจุดนี้นะคะ ที่พักอะค่ะ มีการรีโนเวทใหม่ออกมาดูดีเลยนะคะ จริงๆสถานที่ที่เนี่ยมีมานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เป็น 30 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะคะ ก็มีการพัฒนาพื้นที่ให้ดีขึ้นนะคะ จะเห็นว่าอุทยานล้านนาเนี่ยค่ะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะคะ ถ้าดูจากด้านนู้นก็จะเห็นเป็นแนวภูเขานะคะ ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นภูเขาจะไม่ค่อยเขียวมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ที่เราอยู่ก็ประมาณ3 โมงกว่าๆอากาศเย็นสบายเลยนะคะ ขนาดขึ้นมาจากในเมืองนิดเดียวเองนะคะ อุทยานล้านนานี่อยู่ไม่ไกลเมืองเชียงใหม่ค่ะ ขับรถมาเส้นสะเมิงประมาณสัก 20 นาทีก็ถึงค่ะ
เดินเล่นมาสักระยะแล้วมาหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเมนูเครื่องดื่มค่อนข้างหลากหลายค่ะ แล้วก็มีเมนูอาหารจานเดียวนะคะ ให้เราสั่งไปทานริมลำธารได้เลยค่ะ หากข้างนอกฝนตกนะคะ ก็สามารถนั่งทานในร้านได้ค่ะ ที่นี่ก็น่านั่งทีเดียวค่ะ เห็นวิวรอบๆด้วยนะคะ
นี่นะคะเราก็มาทานสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะพี่หลายทานกีวีสมูทตี้นะคะพี่หลายชอบป่ะที่นี่
ดีฮะสวยสวยอากาศดีวันนี้
เนาะ
อืม
ขับรถไปจากเชียงใหม่นิดเดียวเองนะคะ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็มาอยู่
20 นาทีมั้งนะ
เนาะมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริง ๆนะคะ แบบป่าเขาลำเนาไพรนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เขาดูแลดีอะค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะแบบเสื่อมโทรมบ้างนะคะ
สวย
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเปลี่ยนเจ้าของใหม่เขาก็renovate ใหม่ แล้วก็ทำให้สถานที่ได้รับการดูแลดีขึ้นนะคะ มีการทำที่พักใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟเนี่ย จริงๆร้านนี้มีมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำใหม่ สร้างให้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นนะคะ
สวยงาม
ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงใหม่นะคะ แล้วมีโอกาสแวะมาเส้นสะเมิงนะคะ อย่าลืมลองแวะมาจิบกาแฟที่นี่นะคะ
นาที
ประมาณ 20 นาทีค่ะมาถึง ตอนนี้นะคะเรามาแวะที่กฤษดาดอยนะคะ ตอนนี้กฤษดาดอยก็ทำใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ กฤษดาดอยนะคะ 2529 คือปีที่ก่อตั้ง จุดนี้ก็จะเป็น lobby area ค่ะ ถ้าใครมาพักก็มาเช็คอินที่นี่นะคะ เขาเรียกว่า Flora Creek แล้วก็เขาก็จะมีรถกอล์ฟนะคะ คอยบริการรับส่ง จากที่จอดรถมาเนี่ย มันจะมีทางเข้า จุดนี้คือสร้างใหม่นะคะ เป็นทางเดินขึ้นไป Creek Cafe ค่ะ เราจะเดินขึ้นด้านนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเข้าจากด้านหน้าก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเหมือนทางลาดชันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทางเข้า Creek Cafe นะคะ ที่นี่เขามีห้องจัดเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่จัดบุฟเฟ่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการจัดเลี้ยงนะคะ ส่วนด้านในด้านโน้นนะคะ เป็นส่วนของคาเฟ่ค่ะ มีทั้งอาหารแล้วก็กาแฟขนมค่ะ บรรยากาศน่านั่งมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะคือส่วนของ Creek Cafe ค่ะ Flora Creek พอเข้าไปปุ๊บจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักค่ะ แล้วก็เหมือนรีสอร์ทนะคะสวนดอกไม้ค่ะ จาก Creek Cafe นะคะ เราสามารถลงไปในส่วนของสวนนะคะ แล้วก็ที่พักจากตรงนี้ได้เลยค่ะ มีทางเข้าตรงนี้นะคะ
กฤษดาดอยนะคะ มีอายุกว่า 30 ปีแล้วค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ถ้าใครไม่ได้เข้าพักที่นี่นะคะ อยากเข้ามาทานอาหารเฉยๆก็ได้ค่ะ เขามีร้านอาหาร 2 ร้านนะคะ ก็คือครีคคาเฟ่แล้วก็เฟื่องฟ้าบิสโตรค่ะ อาคารเฟื่องฟ้าเนี่ยนะคะ ก็มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวต้าจะพาไปดูนะคะ
นี่นะคะ เรือนเฟื่องฟ้านะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของกฤษดาดอยนะคะ อันนี้อยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งเลยนะคะ เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ เรือนนี้เป็นเรือนไม้ธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าซุ้มไปนี่นะคะ ก็จะเป็นที่พักค่ะ มี Greenhouse Spa อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอาคารที่พักอยู่ตรงโน้นค่ะ ถือว่าโดยรวมเขาก็ยังดูแลดีนะคะ ปลูกดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ สวยงาม เพียงแต่ว่ามันเงียบเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีช่วงนี้ ครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีคนเยอะมากๆนะคะ เคยเต็มทุกโต๊ะมาแล้วนะคะ วันหนึ่งถ้าโควิดหมดเราก็หวังว่าที่นี่จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะคะ เราสามารถเข้ามาที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าเข้าค่ะ พอหันมาทางนี้ปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นทางไปที่พักอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้นะคะ เขาก็จะบอกถึงล็อบบี้ไปทางซ้ายนะคะ ห้องประชุมแล้วก็ครีคคาเฟ่นะคะ ที่เราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มี Moon Terrace นะคะ ปิ้งย่าง ทางส่วนนี้ที่เรากำลังจะไปนะคะ มีฟิตเนสกับ swimming pool ค่ะ แล้วก็เขาก็มีลำธารเล็กๆไหลผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ จุดนี้นะคะจะไป villa zone นะคะ ก็คือโซนที่พักค่ะ ซึ่งเราไม่ได้พักที่นี่เราจะเข้าไม่ได้นะคะ แต่เราจะพาไปดูในจุดที่เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ดอกสีเหลืองร่วงสวยมากเลย ชื่อต้นเหลืองอินเดียค่ะ
เจ้าถิ่นได้
จ้าเอ๋ เจอเจ้าถิ่นต้อนรับ นี่ <laughs> น่ารักอ่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มีลำธารน้อยๆด้วยนะคะ ช่วงนี้น้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ มันเหมือนหน้าแล้ง ด้านนี้นะคะ โซนนี้ก็คือ private zone นะคะสำหรับผู้ที่เข้าพักเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางเต้าก็ไม่ได้พักที่นี่นะคะ เราก็เข้าไม่ได้ แอบส่อง ก็จะเห็นที่พักตรงนี้นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เจ้าถิ่นเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย <laughs> น่ารักมากเลย เดินกันใหญ่เลย นี่ตรงนู้น พวกนี้เป็นอาคารดั้งเดิมนะคะ ของกฤษดาดอยก็มีมานานเป็น10 ปีแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ชื่อบ้านคู่ฟ้านะคะ เมื่อก่อนเคยเป็นสปาค่ะ ตอนนี้ต้องไม่แน่ใจว่าเขาปรับเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าบ้านมันก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมแล้วนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้ทำเลดีมากเลย เพราะว่าอยู่ข้างหลังเป็นลำธารเลยนะคะ ถ้าใครได้มาพักที่นี่ค่ะ สิ่งที่ได้รับแน่ๆก็คือความสงบนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติที่แท้จริงเลยนะคะ ได้ยินเสียงหรีดหริ่งเรไรร้องตลอดเวลา แล้วก็ต้นไม้จะครึ้มเยอะเลยนะคะ สดชื่นดีค่ะ
อาคารด้านซ้ายเรียก Flora House นะคะ ก็คือเป็นห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยงค่ะ ลานจอดรถอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นทางเข้าค่ะ ประตูใหญ่ด้านหน้านี้เป็นทั้งทางเข้าและทางออกนะคะ อาคารทางซ้ายมือก็คือล็อบบี้แล้วก็ที่ขายซูเวเนียร์ค่ะ
ทางนี้ก็เป็นสวนนะคะ สไตล์ยุโรป ช่วงนี้น้ำพุอะไรต่างๆเขาปิดนะคะ อาจจะเพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ภูเขาอยู่ล้อมรอบเลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Flora Creek เชียงใหม่ ก็คือจากเดิมชื่อกฤษดาดอยอะค่ะ ตอนนี้เขาใช้ Flora Creek แทนนะคะ เมนูของ Creek Cafe นะคะ เขาก็จะมีอันนี้ Daily Special นะคะ ก็จะเป็น อาหารไทยนะคะ ตามนี้ค่ะ ส่วนอาหาร International Food นะคะ ก็จะมีพวก Appetizer นะคะ พาสต้า เฟรนช์ฟราย พวกนี้นะคะ แซนด์วิช สเต็ก สลัด ส่วนอาหารไทยนะคะ Appetizer ก็เป็นพวกไก่สะเต๊ะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะทอด สลัดก็จะเป็นพวกยำนะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้งนะคะ ต้มข่าไก่ แล้วก็อาหารอย่างนี้มีอาหารเหนือนะคะ ก็จะเป็นพวกออเดิร์ฟเมือง น้ำพริกหนุ่มอะไรพวกนี้ค่ะ จานเดียวก็มีนะคะ พวกข้าวอบสับปะรด ข้าวผัด ข้าวกะเพราอะไรพวกนี้นะคะ ง่ายๆ คือเมนูเขาไม่ได้มีเยอะนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ ส่วน drink ก็จะเป็นพวกกาแฟนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็เป็น hot drink ค่ะ ก็จะเป็นพวกกาแฟร้อนนะคะ กาแฟเย็นก็มีนะคะ กาแฟพวกปั่นๆนะคะ แล้วก็ชา น้ำผลไม้ ที่ Creek Cafe นะคะ ที่นั่งก็จะมีส่วนของ indoor เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ส่วนของ outdoor ค่ะ ตรงนี้เนี่ยตอนเช้าๆอากาศเย็นๆคงนั่งสบายน่าดูเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยถือโอกาสทานอาหารเย็นที่นี่นะคะ พี่ต่อยสั่งอาหาร basic นะคะ ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ เขาก็เสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเต้าเองเต้าสั่งเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกุ้งนะคะ เขาก็จะมีขนมปังกระเทียมมาให้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อิ่มกันแล้วนะคะ จากอาหารเย็นที่ Creek Cafe นะคะ ก็เต้าทานเป็นสปาเกตตี้นะคะ ส่วนพี่ต่อยก็ทานข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ของเต้าจะเผ็ดนิดนึงนะคะ ส่วนของเต้าเผ็ดไปหน่อยนะคะ ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ว่าของพี่ต่อยก็อร่อยดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะขอปิดทริปคาเฟ่2คาเฟ่นะคะที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมถ้ามาเส้นสะเมิงนะคะ ลองมาแวะที่อุทยานล้านนานะคะ แล้วก็ที่ Flora Creek นะคะหรือว่ากฤษดาดอยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไกลเชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ